ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบหก ประกายแสงขนาดเท่ากับกำปั้นที่ส่งกลิ่นอายของพลังสัจธรรมและพลังฉีออกมาอย่างเข้มข้นมันถึงกับทำให้หลินเทียนมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปไม่เว้นแม้แต่ไปจีฉีและคนอื่นๆก็ด้วย กลิ่นอายแบบเดียวกันกับลูกแก้วมังกรเลยงั้นหรือดวงตาของจระเข้เบญจธาตุถึงกับเปิดกว้างขึ้นมา หลินเทียนได้ยกมือของเขาขึ้นพร้อมทั้งยื่นมือออกไปกลางกลุ่มแสงเหล่านั้นโดยทันทีเศษเสี้ยวของลูกแก้วมังกรเขาได้พูดออกมาเมื่อคว้าออกไปทางมันแล้วเขาก็รู้สึกผ่อนคลายไปทั้งตัวและทำให้ความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากมายก่อนหน้านี้หายไปราวกับปลิดทิ้ง เศษลูกแก้วมังกรงั้นหรือไปเฉียวได้กระพริบตาของนางออกมาแล้วพูดด้วยความสงสัยว่า มันแตกงั้นหรือ น่าจะเป็นการแตกระหว่างที่มันเคลื่อนย้ายแต่ถึงอย่างไรก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆหลินเทียนได้ตอบกลับไป เขาไม่คิดว่าจะได้พบกับเศษเสี้ยวของลูกแก้วมังกรที่มีขนาดเท่ากับกำปั้นณที่แห่งนี้เพราะมันให้ความรู้สึกเสมือนกับการพบสมบัติขณะที่เขากำลังเดินทอดน่องอยู่ในช่วงกลางดึกเลยก็ว่าได้ เศษเสี้ยวของลูกแก้วนี้จะไม่มีอาณาเขตสังหารหรืออะไรแถมมูลค่าของมันก็ยังสูงมากๆถึงขั้นเรียกได้เลยว่าเป็นสมบัติในหมู่สมบัติก็ว่าได้ไปกันรีบไปหาที่ดูดกลืนพวกมันกันเถอะเขาได้พูดออกมาหลังจากนั้นเขาก็ได้พากันก้าวเดินออกไปขณะที่ใช้ตามประทับมังกรสำรวจเส้นทางโดยรอบไม่นานเวลาก็ผ่านไปกว่าหกชั่วโมงณตอนนี้เขายังคงก้าวเดินต่อไปจนสิ้นสุดทางเดิน ไม่มีทางเดินต่อแล้วจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมาก่อนจะจ้องมองออกไปที่ด้านหน้าหลินเทียนได้ตอบกลับไปว่า มันหมายความว่าพวกเราออกมาจากพื้นที่หุบเขาแล้วยังไงล่ะ ปรากฏกระบี่ที่สร้างขึ้นมาจากพลังเทวะในมือของเขาพร้อมทั้งฟาดฟันขึ้นกระบี่สีทองออกไป บุ่มบุ่ม ชั้นหินและทรายมากมายได้ถล่มออกมาก่อนที่แสงสว่างจะส่องลอดเข้ามา ไปกันเขาได้พูดออกมาก่อนจะเหาะออกไปเป็นคนแรกไปเฉียวและไปจีฉีต่างก็พากันกระโดดออกมาและออกห่างจากถ้ำนั้นอย่างรวดเร็วพื้นที่โดยรอบมีต้นไม้ไม่ได้หนาแน่นมากนักแต่ก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกแห้งแล้งอะไร แถมยังมีพลังฉีที่ไม่ธรรมดาผสมผสานอยู่ในอากาศเสมือนภายในถ้ำก่อนหน้านี้แต่ก็ยังเบาบางกว่ามาก เราออกมาจากพื้นที่หุบเขาแล้วงั้นก็แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดกึ่งกลางของภูเขามังกรทั้งเก้าหลินเทียนได้พูดออกมา หลังจากนั้นเขาก็ได้ฟาดฟันกระบี่ออกไปเพื่อทำลายเส้นทางเชื่อมต่อก่อนหน้านี้ ด้านบนมีกลุ่มหมอกลอยตัวอยู่กลางอากาศก็จริงแต่ก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกเย็นเยือกเหมือนกับก่อนหน้านี้อีกต่อไป จระเข้เบญจธาตุได้พูดออกมาด้วยสีหน้าโล่งใจว่าในที่สุดก็ออกมาได้สักที ไปจีฉีได้หันมองออกไปทางหลินเทียนพร้อมกับพูดออกมาว่าไม่เจอกันไม่กี่ปีเจ้าสร้างชื่อเอาไว้ไม่น้อยเลยนะ หลินเทียนได้หันมองออกไปทางเขาพร้อมกับตอบไปว่าเจ้าเองก็ไม่เบานี่ ไปจีฉีได้แสยะยิ้มออกมาอย่างเย็นชาและไม่ได้พูดอะไรต่อไปเฉียวถึงกับมองออกไปทางพี่ชายของนางด้วยสายตาขึงขังก่อนจะหันมองกลับไปทางหลินเทียนและเผยรอยยิ้มออกมา นี่พี่สะใภ้ นี่น้องสะใภ้พี่เมียหยุดพร่ำอยู่เถอะไอ้หนูหลินรีบๆหาที่ดูดกลืนลูกแก้วมังกรเร็วเข้าข้าต้องรีบเพิ่มระดับพลังของตัวเองจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา ไม่มีใครว่าอะไรกับคำเรียกที่ว่าน้องสะใภ้และพี่เมียก็จริงแต่ไปเฉียวก็ถึงกับมีใบหน้าแดงก่ำส่วนไปจีฉีก็ได้แต่หันมองออกไปทางมันเล็กน้อยหลินเทียนได้กวาดตามองออกไปรอบๆเพื่อสำรวจสภาพพื้นที่และแม้ว่าจะไม่ได้ดีมากนักแต่มันก็ไม่ได้ถือว่าแย่อะไรเพราะมันก็ไม่ได้มีสัตว์อสูรที่ผุผุโผล่ออกมา จนเมื่อมองไปเห็นต้นไม้เก่าๆที่ถูกปกคลุมไปด้วยเงาเขาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะมากๆไปนั่งที่นั่นเพื่อดูดกลืนมันเถอะเขาได้พูดออกมาณตอนนี้เขาได้เข้าออกไปโดยทันทีเมื่อเข้าไปถึงแล้วเขาก็ได้หยิบเอาลูกแก้วมังกรขนาดเท่ากับกำปั้นออกมาจึงทำให้มันเรืองแสงอ่อนๆที่อัดแน่นไปด้วยพลังสัจธรรมออกมา ดูดกลืนมันด้วยกันหลินเทียนได้พูดออกมาจระเข้เบญจธาตุนั้นกระวนกระวายอยู่นานแล้วและจึงได้กระโดดออกไปจากศีรษะของเขาก่อนจะจ้องเขม็งไปทางลูกแก้วเหมือนกับต้องการจะเขมือบมันเข้าไปทั้งก้อน ข้าไม่จำเป็นไปจีฉีได้พูดออกมา จระเข้เบญจธาตุได้พูดขึ้นมาว่า นี่น้องสะใภ้พี่เมียเจ้าจะสุภาพกับข้าไปทำไมกันไปจีฉีได้หันมองออกไปทางมันเล็กน้อยและไม่ได้พูดอะไรออกมา ไปเฉียวได้อธิบายออกมาว่าก่อนหน้านี้ท่านพี่เพิ่งได้ฝึกฝนทักษะเทวะที่แข็งแกร่งมากๆซึ่งได้รับมาจากโบราณสถานทำให้ไม่สามารถตัดผ่านอย่างกระทันหันได้อย่างน้อยๆต้องใช้เวลาอีกประมาณสองเดือนถึงจะดี ไปจีฉีไม่ได้พูดอะไรออกมาและยังคงยืนอยู่อย่างนั้น นี่หลินเทียนเองก็พอเข้าใจได้เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่ในสวรรค์ชั้นที่สองเขาก็ได้ใช้เวลาอยู่กว่าหนึ่งปีเต็มในการฝึกฝนผนึกสี่วิถีในสวรรค์ชั้นที่สองโดยที่เขาไม่ได้บ่มเพาะเลยแม้แต่น้อยแต่หากให้พูดจริงๆก็คือมันบ่มเพาะไม่ได้ต่างหากเพราะมันจะเป็นการรบกวนการเรียนรู้ทักษะซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ของไปจีฉีก็เป็นแบบเดียวกันกับเขาในตอนนั้นจึงทำให้ดวงตาของเขาเป็นประกายออกมาเล็กน้อยเพราะดูเหมือนว่าทักษะที่อีกฝ่ายได้มาจะแข็งแกร่งใช่เล่นเลย ข้าจะคอยคุ้มกันให้เองไปจีฉีได้พูดออกมา หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา และแม้ว่าที่นี่จะดูไม่มีอะไร แต่ก็ยืนยันอะไรไม่ได้ ว่าจะมีสัตว์อสูรโผล่ออกมาเมื่อไหร่ และหากว่าเป็นช่วงที่พวกเขาอยู่ระหว่างการดูดกลืน ก็จะถือเป็นหายนะเลยก็ว่าได้ การที่มีไปจีฉีคอยคุ้มกันแบบนี้ มันก็ทำให้หมดห่วงไป เพราะถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็แข็งแกร่งถึงขั้นที่มีน้อยคนนัก ที่อยู่ภายใต้เขตแดนเจ้าแห่งเต๋าจะสามารถทำอะไรเขาได้ เริ่มกันเลย เขาได้หันออกไปและพูดกับไปเฉียว จระเข้เบญจธาตุได้หมุนวนเก็บวิชาบ่มเพาะของตัวเองอย่างบ้าคลั่ง พร้อมทั้งเริ่มดูดกลืนกลิ่นอายของมัน ไปเฉียวเองก็ไม่ต่างกัน หลินเทียนได้ตั้งสติ ก่อนจะหมุนวนเก็บวิชาดวงใจสุริยันทำให้ร่างกายของเขาอาบไปด้วยประกายแสงสีทองอันศักดิ์สิทธิ์ พลังฉีในลูกแก้วมังกรได้ไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายของพวกเขา พร้อมทั้งหล่อหลอมร่างกายและพลังเทวะของเขา ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นพลังที่ไม่ธรรมดาเอาเสียเลย เพราะมันเข้มข้นยิ่งกว่าแก่นชีพจรเสียอีก ซึ่งถึงขั้นทำให้ร่างกายของเขาเต้นเป็นจังหวะ แม้ว่าเขาจะประหลาดใจ แต่ก็ยังคงสุขุมและสงบนิ่ง แสงสีทองได้อาบไปทั่วร่างของเขาเอาไว้ ขณะที่กลิ่นอายเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นเอง ไอ้หนูที่อยู่ภายในร่างกายของเขา ก็ได้ส่งเสียงร้องออกมาอย่างมีความสุข เพราะมันถูกปลุกขึ้นมาจากพลังอันเข้มข้นนี้ จึงได้ส่งเสียงร้องออกมาไม่หยุดหย่อน และหลินเทียนก็ได้ยินเสียงนี้เพียงคนเดียว และอดทำให้เขายิ้มออกมาไม่ได้ และนี่ก็ทำให้เขาสงบนิ่งลงไปอีกครั้ง พลังฉีในลูกแก้วมังกรได้ไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายของเขา เพื่อช่วยหล่อหลอมทั้งร่างกายและพลังเทวะทำให้เขารู้สึกอบอุ่นไปทั่วทั้งตัว แต่นอกจากพลังฉีแล้ว มันยังมีพลังสัจธรรมที่ทำให้ร่างกายของเขายิ่งบริสุทธิ์ขึ้นไปอีก แถมยังสัมผัสได้ถึงพลังอื่น นอกเหนือจากพลังสัจธรรมแห่งธรรมชาติ ที่เขาได้รับมาตอนที่อยู่สวรรค์ชั้นที่สาม นี่มันอะไรกัน เขาได้แต่ผงะไป พร้อมทั้งรีบประสานเข้ากับเศษเสี้ยวสัจธรรมอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เองเขาได้หลับตาลงเล็กน้อย พร้อมทั้งสัมผัสได้เหมือนกับว่าโลกภายนอกได้เปลี่ยนไป ทุกสรรพสิ่งดูชัดเจนยิ่งขึ้น พื้นดินยิ่งแข็งแกร่ง ท้องฟ้ายิ่งส่องสว่าง อากาศยิ่งบริสุทธิ์ แสงแดดยิ่งอ่อนโยนและงดงาม ขุนเขายิ่งสูงและชันขึ้น เศษเสี้ยวของสัจธรรมภายในลูกแก้วมังกร มันมีอยู่มากมาย และเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังสัจธรรมมากกว่าหนึ่งแบบ ไม่ว่าจะเป็นสัจธรรมแห่งดิน สัจธรรมแห่งห้วงมิติ สัจธรรมแห่งหมู่เมฆ หรือว่าอื่นๆอีกมากมาย ที่สามารถหาได้ ซึ่งนี่มันเป็นเพียงแค่การสัมผัสถึงเท่านั้น ยังไม่ใช่อะไรที่เขาจะสามารถควบคุมมันได้ แต่ประโยชน์ที่เขาได้รับมาก็ถือว่าใหญ่หลวง เพราะมันทำให้ร่างกายของเขาสามารถแบกรับสัจธรรมต่างๆ ได้พร้อมๆกัน พร้อมทั้งเสริมให้กับจิตสัมผัสของเขาแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ร่างของเขาได้เรืองแสงสีทองอ่อนๆออกมาอย่างชัดเจน ในเวลาเดียวกันนี้เองที่ไม่เพียงแต่เขาเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นจระเข้เบญจธาตุหรือว่าไปเฉียวเอง ต่างก็ได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย เวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพียงตาเดียวก็ผ่านไปกว่าสี่ชั่วโมงเต็ม บุ้ม จระเข้เบญจธาตุได้ตัดผ่านเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่สามจากระดับที่หนึ่งจึงทำให้ดวงตาของมันเป็นประกายออกมา ชื่นใจจริงๆมันได้ส่งเสียงออกมา ไปเจียฉีที่อยู่ห่างออกไปเมื่อได้ยินเสียงเขาก็ได้พูดออกมาว่าเงียบๆหน่อยจระเข้เบญจธาตุถึงกับกรอกตามองออกไปแต่มันก็รู้ว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อหลินเทียนและไปเฉียวจึงได้เงียบลง เมื่อเวลาผ่านไปอีกสิบห้านาที ร่างกายของไปเฉียวก็ได้เปล่งประกายแสงออกมาขณะที่ตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่หกกลิ่นอายนี้มันเป็นกลิ่นอายของแสงจันทร์งั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงกระซิบออกมาหลังจากนั้นมันก็ได้หันมองออกไปทางหลินเทียนไปเฉียวได้กระพริบตาปิบๆก่อนที่จะหันมองไปทางหลินเทียนเช่นเดียวกันร่างกายของหลินเทียนยังคงอาบไปด้วยประกายแสงสีทองขณะที่ลูกแก้วมังกรที่เคยมีขนาดเท่ากับกำปั้นเหลือเพียงขนาดเท่ากับหัวแม่มือเท่านั้นเวลาได้ผ่านไปอีกสิบห้านาทีอย่างรวดเร็วก่อนที่ลูกแก้วมังกรขนาดเท่ากับหัวแม่มือจะถูกดูดกลืนไปจนหมดและมันเป็นตอนนี้เองที่แรงกดดันอันทรงพลังได้ระเบิดออกมาจากร่างของหลินเทียนอย่างรวดเร็ว คลื่นพายุได้กวาดออกไปรอบทิศทางหลินเทียนได้ลืมตาของเขาขึ้นมาอีกครั้งพร้อมทั้งกำหมัดเอาไว้เล็กน้อยโดยดวงตาที่เป็นประกาย เขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่เจ็ดเขาได้พูดกับตัวเอง หลังจากที่ตัดผ่านมาได้แล้วเขาก็สัมผัสได้เลยว่าพลังเทวะของตัวเองยิ่งบริสุทธิ์มากขึ้นแถมร่างกายยังแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเพราะว่าภายในลูกแก้วมังกรนั้นมันอัดแน่นไปด้วยพลังแห่งสัจธรรมที่ทำให้จิตสัมผัสของเขาขยายตัวใหญ่ขึ้น เขาหันมองออกไปทางจระเข้เบญจธาตุและไปเฉียวที่ตัดผ่านจึงทำให้แรงกดดันของพวกเขาที่ส่งออกมาส่งพลังขึ้นไปอีกคนที่ต้องหาก็หาพบแล้วระดับพลังก็เพิ่มขึ้นอีกและนี่จึงไม่ได้มาเสียเปล่าจริงๆจระเข้เบญจธาตุได้ย่อขนาดตัวของมันกลับมาก่อนจะไปนอนอยู่บนศีรษะของหลินเทียนผ่าพูดออกมาด้วยท่าทางที่สบายอารมณ์ว่าไอ้หนูออกไปจากที่นี่กันหลินเทียนได้หันมองออกไปทางไปจีฉีและไปเฉียวผ่าพูดว่าไปกันภายในสถานที่แห่งนี้มันเต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมต่างๆนานามากมายซึ่งทำให้ข้าและท่านพี่ไม่สามารถฝ่าออกไปได้เลยไปเฉียวได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่ตกต่ำ